วันมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชาปกเกล้าชาวสยาม ราชภักดีน้อมเกสีทุกเขตคาม เกริกพระนามเกษมสวัสดิ์กษัตรา ถวายพระพรเบื้องบาทองค์พระทรงศรี พระบารมีปกปัฐพีทุกทิศา เทพเทวันอำนวยอวยพรมา เปล่งวาจาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางณัฐวดี พิพิธวณิชการ รายการ The People Show
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรฟ้าทลายโจร
รังนกดอกบัวคู่ เนื้อเยอะเต็มคำ อร่อยกลมกล่อมดอกบัวคู่ รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
มาไวใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับ
วันเสาร์7โมงเช้าทางช่อง 5 กับรายการ The People Show อยู่กับพี่เป้แล้วก็ยายไหมค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้จะเป็นวันมหามงคลนะฮะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปีนี้ครับท่านผู้ชมฮะเป็นปีมหามงคลด้วยนะครับเพราะว่าครบ6รอบ72พรรษานะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นทั่วไทยเลยเนาะพร้อมใจกันจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านในรูปแบบต่างๆนะฮะหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็ทำกิจกรรมที่เรียกว่าสาธารณกุศล
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ทำความดี
ค่ะ
นะฮะเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้เป็นงานเรียกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ที่จบไปเมื่อประมาณกลางเดือนที่ผ่านมาจำบรรยากาศนี้ได้หรือเปล่าท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่คือรอบท้องสนามหลวงแล้วก็ งานมหรสพสมโภชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่กระทรวงวัฒนธรรมเป็นแม่งานแล้วก็ได้เชิญหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาร่วมกันจัดกิจกรรมนี้อันนี้รู้สึกจะเป็นวันเปิดนะเป็นวันเปิดที่จะมีขบวนพาเหรดต่างๆมากมายสวยงามมากแล้วฉากหลังเนี่ยเป็นพระบรมมหาราชวังใช่ไหมแล้วก็ที่ท้องสนามหลวงเองเนี่ยก็ขอนำงานตรงนี้หยิบมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะ 500,000 กว่าคนนะ
โอ้โฮ
ที่เขาจัดงานกันอ่ะ11 ถึง 15 กรกฎาคมอ่ะ
ค่ะ
5 วันเนี่ย คนไปกันเยอะมากแล้วการแสดงบนเวทีใหญ่นะท่านผู้ชมคือเป็นการแสดงที่หลากหลายมากก็สมชื่อมหรสพสมโภชจริงๆอ่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่แค่ในเชิงศิลปะวัฒนธรรมอย่างเดียวนะเป็นแบบงานศิลปะร่วมสมัยคอนเสิร์ตนักร้องอะไรเยอะแยะมากมายเลยอันนี้คือวันที่จะปิดงานก็มอบโล่เป็นการขอบคุณนะฮะหลายๆหน่วยงานที่มาร่วมสนับสนุน
ค่ะ อืม
นะฮะในหลายภาคส่วนเลยที่ทำให้การจัดงานนี้
โอ้โฮตระการตามาก
สำเร็จลุล่วงอันนี้เป็นการแสดงบินโดรนเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงเวลากลางคืนนี่อีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะ
อืม
ก็เรียกว่าเดี๋ยวเนี้ย ทั่วโลกนะเวลามีโชว์ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมีโดรน
ค่ะ อืม
แบบเนี้ยมาแปลอักษรอะไรต่างๆเนาะคือถ้าเป็นแต่ก่อนก็เป็นพลุ
เนาะ ค่ะ
ถูกไหมณปัจจุบันเองหลายๆที่ก็จะมีพลุ
ค่ะ
ผสมกับโดรนแต่อันเนี้ยเป็นการบินโดรนเฉลิมพระเกียรตินี่สวยงามมากนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะทำเป็นจารึกอยู่ในจดหมายเหตุของการจัดงานนี้ด้วยนะก็คือจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยสำหรับงานมหรสพสมโภช
อา ค่ะ ค่ะ
72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะมีเสียงสัมภาษณ์มาให้ได้ฟังกันครับ
ในวันนี้ค่ะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนอย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วนะคะว่าวันนี้มีริ้วขบวนถึง 26 ริ้วขบวนนะคะเพื่อที่จะเฉลิมฉลองและก็เฉลิมพระเกียรติใน พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบนะคะก็เป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีการเดินขบวน มีผู้ร่วมเดินขบวนถึงกว่า 3,000 คนนะคะแล้วก็ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะก็จะมีการจัดระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะค่ะ
ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งสำคัญที่เราจะมีการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ว่าประชาชนทุกหมู่เราค่ะเราจะมารวมกันณที่แห่งนี้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะเพื่อเป็นการในพิธีปิดงานนะคะเราได้มีการเก็บตัวเลขนะคะจำนวนผู้ที่มาเที่ยวชมในพื้นที่ณท้องสนามหลวงเนี่ยค่ะก็ร่วม200,000 คนนะคะชมในผ่าน Facebook Live บ้างนะคะในออนไลน์ที่ทางกระทรวงเองเนี่ยเราได้มีการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ไปก็อีกร่วม 200,000 กว่าคนนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวันนี้การจัดงานในวันนี้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกคนก็จะได้ร่วมพร้อมเพรียงกันนะคะเพื่อร่วมถวายพระเกียรติกับพระองค์ท่านนะคะ72 พรรษามหามงคลนะคะถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะของพวกเราค่ะ
รู้สึกยินดีและปลื้มปิติมาก ที่พระองค์ท่านครบ6รอบ 72 พรรษา จัดงานได้ยิ่งใหญ่ตระการตามาก
ขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ แล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราประสบนิกรชาวไทย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับมาจากนราธิวาสมารถไฟจากหาดใหญ่ ทุกอย่างที่จัดงานการจัดกิจกรรมต่างๆนี่ ดูมโหฬารมาก สมพระเกียรติในหลวงมากครับ
ขอให้พระองค์อยู่นานๆเป็นมิ่งฝันของปวงชนชาวไทยประทับใจเพราะว่ามันมีโอกาสได้ ราชการะพระองค์ท่านนี่ดีครับ วันนี้ได้ข่าวว่ามีโดรนตอนค่ำๆแล้วก็โขนนี่อะไรเนี่ย ตั้งใจจะมาดูโขน ก็ชอบเนี่ยกิจกรรมอย่างเงี้ยหาดูยากใช่ไหม พระราชประวัติของรัชกาลที่10ก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอให้พระองค์อยู่นานเป็นมิ่งฝันของปวงชนชาวไทย
ถวายพระพรนะครับให้พระองค์ท่านนะครับมีพระราชนามัยที่แข็งแรงนะครับทรงพระเจริญยิ่งยืนยาวนะครับเป็นร่มโพล่มไทรของปวงชนชาวไทยนะครับ
เฉลิมฉลองพระเกียรติให้พระองค์ท่านครบรอบ6รอบนะคะขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ในวโรกาสครบรอบ 6 รอบ 72 พรรษานะคะ ขอให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนานสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรให้กับปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะ
ขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรให้กับปวงประชาชาวไทยตลอดกาลค่ะ ขอบคุณค่ะ